สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องชอกะเชร์คู่กันนะครับ
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องชอกะเชคู่กันครับ
A Boss นะครับ
and a Babe ครับ
ผมอยากให้บอสลองออกจากกรอบอะไรเดิมๆ การสร้างเกมอ่ะมันเหมือนการทำอาหารนะครับบอส
เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้ครับ เกี่ยวกับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องวุ่นๆในบริษัทนะครับ ซึ่งตัวเชนะครับเป็นเด็กฝึกงานเพิ่งจบใหม่นะครับก็ไปฝึกงานในบริษัทของบอสนะครับก็คือตัวกันนะครับ ตัวเชเนี่ยครับทำ ASMR ครับซึ่งเขาทำ ASMR โดยที่เขาปิดครึ่งหน้าครับแล้วบอสเนี่ยเป็นโรคนอนไม่หลับซึ่งเขาจะนอนหลับได้เนี่ยก็คือเขาต้องดูช่อง
นอนไม่หลับ
ASMR ช่องหนึ่งซึ่งก็คือช่องของเช
อ่า
ซึ่งพอเชเนี่ยเข้ามาเจอบอส บอสก็จำได้เลย
ครับผม
เห็นแค่ครึ่งหน้าบอสก็จำได้เลยว่าใช่บอสก็เลยบอกเชบอกว่าเฮ้ยคุณช่วยมาทำให้ผมนอนหลับทุกคืนให้หน่อยได้ไหมโดยแบบก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่แบบเริ่มความสัมพันธ์ระหว่างเชกับบอสนะครับ
อย่างผมรับบทเป็นทีครับก็จะเป็นในเรื่องเนี่ยคือเป็นแฟนกับโซ่อยู่แล้ว
ไอ้
ซึ่งเราก็จะเป็นคู่ที่แบบความรักมุ้งมิ้งตลอดเวลาคือผมอ่ะเป็นหัวหน้าเกมเมอร์ในทีมก็จะมีพี่แจ็คมีแหลมมีน้องโซ่แล้วก็มีผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งเราสองคนเนี่ยก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าให้คำปรึกษาด้านความรักเกี่ยวกับไอ้แหลมไม่ว่าแหลมมีปัญหาอะไรเราก็คอย support เสมอใช่ก็จะเหมือนเป็นกลุ่มเพื่อนน่ารักน่ารักกัน
หรืออย่างก็คือเป็นรุ่นพี่ทางด้านความรักใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อนเรารู้ว่ารักแท้เป็นยังไง
อ่า
ในโซนเนี่ยจะมีเป็นเด็กค่อนข้างเรียบร้อยนิดนึงแล้วค่อนข้างมองโลกสดใส
อ่า อืม
ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมตัวละครทีเนี่ยถึงแบบ
รักโซ่ขนาดนี้
หลงขนาดนี้
แต่ในเรื่องนี้คือเขาคลั่งรักจริงๆนะ
อ่า
คือผมก็รู้สึกว่าโอ้
ในเรื่องนะในเรื่องใช่ไหม
ครับ คือผมรู้สึกว่าแบบมันดีมากนะที่แบบใครสักคนหนึ่งจะทำให้อีกคนหนึ่งที่ไม่เคยสนใจเรื่องความรักเนี่ยมารักได้ขนาดเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบแปลกมาก
อ่าครับ อ่า
ที่คิดว่าเหมือนนะครับก็คิดว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีเหมือนกันละกันฮะเพราะรู้สึกว่าแบบไม่ว่าตัวโอมเองหรือตัวโซ่เองเนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างมันแบบสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับ90แล้วกันครับ
แปลว่าเราคลั่งรักเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
นิดนึง
โอเค
ตัว
อย่างตัวผมอะผมว่ามีความคล้ายทีในตอนที่ผมยังเด็กมากกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นแบบสายเกมแบบเล่นเกมแบบตอนดึกดึกดื่นๆอะไรเงี้ยครับก็จะมีความหัวร้อนนิดๆอะไรเงี้ยเวลาเล่นเกมแพ้แต่ว่าในเรื่องของ character พวกแบบความรักอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างเหมือนผมแบบเกือบ100%เลยอะผมเป็นคนที่แบบถ้ารักใครก็รักแบบสุดหัวใจเลย
ของผมก็ตัวกันก็มีความคล้ายผมอยู่เหมือนกันครับ มันจะมีบางมุมที่ผมแบบค่อนข้างที่จะนิ่งและเงียบ แต่คือไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็ปกตินั่นแหละใช่ครับก็ค่อนข้างจะขรึมๆนิดนึงส่วนมุมมองในเรื่องความรักก็ค่อนข้างเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างจะบุกทะลวงจู่โจม
อืม
ถ้าชอบใครก็ชัดเจนประมาณ
เชก็จะเป็นคนกวนๆนะครับ แล้วก็แบบเป็นคนเหมือนพูดไม่ค่อยคิดเท่าไหร่แบบว่ามีความเด็กอะครับถามความเหมือนใช่ไหม
อืม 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 เหมือน
จริงๆอ่ะหลายคนนะบอกว่าบุ๊กอ่ะเหมือนเช แต่จริงๆแล้วอ่ะบุ๊กรู้สึกว่าจริง ๆ ตัวเองก็เหมือนเชใน part ตอนที่เราเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนแหละครับเหมือนก็คิดว่าเหมือนเราตอนที่แบบว่าเราแบบว่า แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับตอนมัธยมตอนที่แบบว่าเรายังไม่แบบมีภาระอะไรมากมาย ยังไม่ต้องแบบจะพูดอะไรก็ยังไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยครับมีความซนสัก 80 แล้วกันมีความขี้อ้อนเชมันจะมีความขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย อยาก พอรักเอาจริงๆผมรักเชมากนะเอาพูดแล้วจะร้องไห้เกินไป <laughs> เอาจริงๆผมรักเชมากแบบว่าเหมือนผมอยู่กับตัวเชมาตลอดอะครับแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเชเป็นเพื่อนอะเวลาเราหยุดถ่ายไปอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่า
ผมจะบอกกับตัวเองตลอดว่าเฮ้ยคิดถึงเชว่ะแบบบอกกับคนอื่นอะไรเงี้ยอย่างบอกกับฟอสอย่างเงี้ยบอกกับพี่นิวอะไรเงี้ยคิดถึงเชเพราะรู้สึกว่าเหมือนเชเป็นคนที่ทำให้เราแบบมี
อืม
energy และแบบว่าทำให้โลกมันสว่างทำให้เรานึกถึงตอนวัยมัธยมตัวเองแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่กับเพื่อนเราก็เลยแบบอยากให้ทุกคนรู้จักเชแบบ
อืม ผมว่าถ้าผมแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ยกันก็คงเป็นคนที่เข้าถึงยากอะไม่ได้ open ให้ใครง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันก็มีเสน่ห์บางอย่างที่มันน่าค้นหานะไอ้คนประเภทเนี้ยที่แบบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบแข็งนอกนุ่มในก็ได้นะครับเขาอาจจะเป็นคนแบบว่า
อ่า
detail อะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำความรู้จักเขาเหมือนกันแต่ถ้าถามผมจริงๆอะผมก็อยากรู้จักเชที่สุดเพราะเขาเป็นตัว alert ไงเป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนถ้ามองใน part เพื่อนก็คือแบบอยู่ด้วยแล้วสนุก joy อะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าเป็นคนที่เหมือนไม่มีกำแพง
ถ้าไม่รู้จักแล้วเพิ่งมารู้จักก็จะรู้สึกว่าไอ้นี่ปากหมาวะ
อ่า อืม
มันจะมีความเพราะว่า character ของทีจะมีความแบบพูดตรงๆปากหมาๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเขาได้เปิดใจใครสักคนแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จริงใจมากเลยถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไม่ค่อยดีอาจจะพูดแบบปากหมาแต่ความจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยแบบว่าเป็นคนจริงใจอะผมว่าแล้วก็รู้สึกว่าเขาที่เขาทุ่มเทให้กับอะไรก็ได้ที่เขารักไม่ว่าจะเป็นแค่แฟนเขาหรือว่าเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเขายอมทุ่มให้หมดเลย
อืม อ่ะเหมือนกันเลย
เพราะว่าใช่ไหมใช่ไหมผมว่ามันดีตรงเนี้ยครับ
อยากครับผมเพราะรู้สึกว่าโซ่เนี่ยถ้าใครได้รู้จักหรือว่าใครได้อยู่ด้วยอะฮะจะสัมผัสได้ถึงความแบบแคร์ของเขา
อืมอืม
ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ยคิดว่าก็สามารถแชร์ได้ทุกเรื่องครับผมสามารถให้คำปรึกษาได้ดีครับผมก็คิดว่าน่าจะดีนะครับถ้าได้เป็นเพื่อนกับโซ่ครับผม
ก็สำหรับกองนี้นะครับสิ่งที่แปลกใหม่เลยก็คือเอาจริงก็ไม่เคยเล่น comedy มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็มันค่อนข้างยากเหมือนกันเวลาที่เรารับส่งมุกมาแล้วเราไม่รู้วิธีจัดการดูพวกแบบตลกเนี่ยเขาก็จะแบบมีวิธีจัดการเอาออกแล้วก็ไหลไปกับมันได้อย่างผมก็จะแบบหลุดบ่อยเหมือนแบบหาทางออกให้อารมณ์ข้างในไม่ได้เงี้ยมันจะแบบ
เออ มีจังหวะปึ้งปะปึ้งปะอะไรเงี้ยใช่
อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็ใหม่สำหรับผมเหมือนกันครับ
จริงๆก็คล้ายๆฟอสนะแต่ว่าให้ตอบต่างผมไม่เคยสั่งกาแฟเมนูยาวขนาดนี้ Extra Ice White Mocha Non Fat Milk No Syrup No Whip คือชีวิตนี้ไม่เคยสั่งยาวขนาดเนี้ย
ไม่เคยกินกาแฟด้วย
ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินกาแฟด้วยครับถ้าไปสั่งก็อ่ะชาเย็นอ่ะนมเย็นมอคค่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า ใช่ ติดหวานติดหวาน
ก็เพิ่งรู้ว่าแบบว่าเวลาเขาสั่งกาแฟกันแบบจริงจังอ่ะมันสั่งกันแบบนี้อะไรเงี้ยเคยแล้วครับมันก็คือคล้ายๆลาเต้ธรรมดา <laughs> คล้ายๆมอคค่าเออคล้ายๆมอคค่าธรรมดาเออ
ที่แปลกใหม่สำหรับผมก็คือการแสดงเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยไง ก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างครับผม ก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับ จริง ๆ ก็มีทั้งสองอย่างนะฮะ แต่ว่า <laughs> คือพี่ทุกคนนะก็คอยแนะนำอยู่แล้ว แบบคอยสอนว่าทำยังไงควรทำตัวยังไง เล่นยังไงดี โดยเฉพาะพี่ฟุกเหมือนพี่ฟุกก็ทำงานมานานแล้ว ก็เลยแบบมีประสบการณ์เยอะแบบบอกเราเลยว่าต้องคิดยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสอนเยอะ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเล่นด้วยกัน เข้าซีนกับพี่ฟุกแรกๆก็ยอมรับว่าตื่นเต้นตื่นเต้นเลยแบบทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยแสดงด้วยอะไรด้วย แต่ว่าพอเล่นไปสักพักก็รู้สึกว่าแบบเออก็เข้ากันได้นี่
แต่สำหรับผมรู้สึกว่าแบบคือเราแก่ขึ้นแล้วเนอะว่าต้องมาสอนคนอื่นเขาแล้วอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันเราจะบอกโอมเสมอ แล้วก็ทุกคนที่เราเล่นกับเราอะไรเงี้ยว่าไม่ต้องเกร็งไม่ต้องกลัวว่าจะต้อง take ใหม่อะไรถ้ายังทำไม่ดีอ่ะก็เล่นใหม่ได้แบบเราก็พร้อม support เราจะไม่ว่ากัน แต่ขอให้แบบเล่นทุกครั้งเรารู้สึกนะที่เราเล่น
ไม่ว่าจริงเหรอ
ไม่ว่าไม่ว่าจริงๆผมไม่ว่าถ้าไม่รู้สึกอะเล่นใหม่ได้เลยพี่พร้อมแบบ support ได้ ขอแค่รู้สึกแล้วเราแบบเออมองตามันรู้ใจก็พอแหละอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้คือผมรู้สึกว่าผมได้ไปถ่ายที่ทะเล ซึ่งแบบผมไม่เคยไปถ่ายมาก่อนเลย แล้วผมรู้สึกว่าความจินตนาการผมจะแบบบอกว่าโหทะเลต้องสวยงามแบบจะต้อง chill มีความสุขเออเดี๋ยวเย็นๆแบบโหแบบเท่ๆทะเลเราก็คือเราไปถ่ายพัทยากัน แล้วแบบโอ้โหร้อนมากลมแบบมันไม่ใช่ลมเย็นอะมันคือลมแบบลมร้อนที่แบบโอ้โห
เหนียวเหนียว
แล้วมันจะ
แดดตอนเที่ยง
แล้วมันจะมีซีนที่เราต้องเล่นน้ำโอ้โหเรารู้สึกเลยว่าแบบพี่นิวไม่ไปถ่ายแล้วนะอันเนี้ยก็เหนียวตัวหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ก็สนุกดีเป็นซีนที่ happy
นะครับสิ่งของที่ผมขาดไม่ได้เลยตอนนี้ปัจจัยที่ 5 เลยก็คือโทรศัพท์ครับ เพราะว่าผมต้องใช้มันทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างสิงอยู่ในโทรศัพท์เยอะเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter IG เรื่องนั้นนี่มันต้องทำงานนะมันต้องคุยงานก็เออก็ขาดไม่ได้
หูฟังครับ หูฟังบลูทูธครับเป็นของที่รู้สึกว่าขาดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเหมือนผมอะเป็นคนชอบฟังเพลงอะเหมือนเวลาเราฟังเพลงแล้วแบบเรามีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เราเลยชอบฟังเพลง ไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดนะครับ ก็มีเธอเนี่ยแหละดีนะครับ ก็
เพลงนี้โคตรดี
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ ผมก็เป็นซิงเกิลแรกของผมนะครับ ยังไงก็ไปฟังกันด้วยนะครับ ฉันคงจะโชคดียิ่งกว่าใคร เธอเป็นคนที่ใจ พูดฟังต่อได้นะครับ
อ่า
ใน YouTube นะครับ
ขายเก่งขายเก่ง
ไม่กี้ฟังเพลงแล้ว คือถ้าเป็นของผมเนี่ยอาจจะไม่เป็นสิ่งของได้ไหมครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแบบฟังเพลงใน YouTube เลยครับว่าแบบเป็นเธอนี่แหละดีคือแบบเฮ้ย
เพลงมันเพราะจริงๆนะ
เออผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าบุ๊กจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้ คือแบบเออมันละมุนอะ
ท่าเต้นมีท่าเต้นด้วย
ต่อผมไปเรียนรู้มานะ นี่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 ปุ๊บอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ แต่พอจริงๆอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูผมว่า
เพลงมัน feel ดี
มันน่ารักขนาดผมเป็นเพื่อนกับมันสองคนอ่ะผมยังรู้สึกว่าไม่ควรเป็นเพื่อนกันอ่ะถ้าจะขนาดเนี้ยเออมันน่ารักมันน่ารัก
สิ่งของคู่กันที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะครับก็คือนาฬิกากับผมเนี่ยแหละครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นค่อนข้างตรงเวลาเนาะ
ตรงตรงตรงใช่แต่นี้น้องตรงแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อย่างน้อยการมีเวลาก็ทำให้เรารู้ว่าต้องมาตรงเวลา
ใช
ซึ่งถือว่าโอ่เค ถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่ดีมากๆเก่งมาก
เราสามารถมีแบบนาฬิกาหลายเรือนได้ปะจะได้มีเวลาให้กันมากๆอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ได้ครับได้ครับพี่ฟุกก็เคยบอกในเรื่องมาสายอะแต่หลังจากพี่ฟุกบอกก็ไม่สายแล้วเชื่อฟังครับผม
เออ ใช่ คือถือว่าเป็นน้องที่ดีนะผมว่าผมบอกอะไรแล้วแบบเออมันก็ฟังนะใช่ก็รู้สึกว่าเออน่ารักมากน่ารักมาก
นึกออกคนแรกเลย จุงดังคู่เนี้ยเป็นคู่ที่แบบชัดที่สุดแล้วที่แบบผมเห็นนะที่แบบอยู่ด้วยกันตลอดติดกันตลอดเวลานะแยกกันบ้างก็ได้
ก็คงเป็นจุงดังแหละ เอาจริงๆก็เห็นมันอยู่ด้วยกันตลอดนะครับใน
อ่ะ
IG มันจะมี close friend ใช่ป่ะเออผมก็อยู่ใน close friend ของจุงอะไรเงี้ยก็จะแบบเห็นจุงมันช่วงในดังมันแบบว่าทำ thesis จุงก็จะพรั่นเพ้อพรรณนาว่าเฮ้ยดังหายไปไหนอะไรเงี้ยก็นิดนึงก็เออ
เขาเหงาเขาเหงา
เออเขาเหงาเขาเหงาก็
ผมก็ไม่อยากพูดเลยเขาก็แบบหาว่าผมไป ship อะไรเงี้ยอะไรนะอะไรฟอสฟอสอะไรฟอสฟอสบุ๊กบุ๊กอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้คือฟิตเนสก็ฟิตเนสด้วยกันอะไรเงี้ย
ฟอสฟอส ปุ๊กปุ๊ก จำไม่ค่อยได้อ่ะ
อ่า
แบบ
เดี๋ยวทำอะไรไม่ให้กินนะไม่รู้อะ
อืม <laughs> เองพูดอะไร
ไอสอนมึงมาไงโอม
โอเคโอเค
เอาแสดงว่าน้องเขาดูจริงไง
ดูเห็น IG Story ตลอดอยู่ด้วยกันตลอด
อืมอืมอืม โอ้โหคือยากมากเพราะว่าคู่เรามีทุกอย่างที่เขาไม่มีอ่ะคู่ผมไม่เป็นคู่กัดแล้วกันอย่างน้อย
จริง
เออ
เราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอารมณ์ร้อนหรือว่าอะไรในเรื่องแล้วเราโซ่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวทำความเย็นทำให้เราหายร้อนได้อะไรเงี้ยซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆที่เขาอาจจะแบบยากเพราะเขากัดกันตลอดส่วนคู่เราก็เออหวานหวานน่ารักน่ารัก
อยู่ด้วยเราไม่ปวดหัวอย่างนี้ดีกว่าครับผม
อืม
ก็แน่นอนครับ สิ่งที่ ฟอร์ดบุ๊กมีนะครับ แล้วก็ในทุกคนใน GMMTV ไม่มีเลยก็คือความเป็นคู่กัดกันนะครับ พวกเราชอบไฟกันครับ พวกเราชอบโต้วาที
ไฟกันครับ
พวกเราคือลิ้นกับฟันครับ ถ้าผมเป็นไฟ
อืม
เขาจะเป็นน้ำมัน เราจะสาดใส่กันอย่าง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นน้ำแล้ว
เมามัน น้ำอะไร
น้ำมันดีเซล
ครับผมก็ฝากซีรีส์ชอกะเชร์คู่กันด้วยนะครับ A Boss and a Babe นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน Viu นะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ฝากด้วยนะจ๊ะ ต้องดูนะจ๊ะ ห้ามพลาด
บ๊ายบาย
ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด
เพราะถ้าพลาดคุณจะ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คุย
อ้าว เป็นไง
นี่เป็นไง
เป็นไง เป็นไง
ไง
เป็นไง
ไง
เออเขาพัฒนาแล้ว
บ๊ายบา ย